ความรักถัดไปคือฉันเอง
ถ้าฟ้าต้องเสียตัว ฟ้าต้องได้เป็นแอร์
มาเปิดคลิปเลยพาไปกันไปไหนก็ไม่รู้
ยาว
ไอ้ไม้ไอ้ไม้
ลองไหลๆออก
ไอ้ไม้
เออเออเออกระแทกดึงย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 ึง
ไม้
ยึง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 
เฮ้ยแกเตียนวะ
ยกล้อ
เออ เออเออเออทำ เดี๋ยวต้องขึ้นบันไดแล้วมึง
ลง
อ้าวอยู่นี่แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปรับยายก่อน
อ่ะโอเค
เราก็ขึ้นต้นไม้ไปเรื่อยๆนะ
ได้ ไปแล้วไปแล้วบิดเหาะไปแล้วฝุ่นตลบ มากันตั้งแต่ดีทุกคนกันด้วยเนาะวันนี้เราจะพามาทำอะไรกินกันเปิดไว้เลยยังแป๊บนึงอ่ะไปแล้วโอเควันนี้เราจะมาทำอะไรกินกันเนาะก็คือไม่เราจะมาหาอะไรกินกันเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะต้องขึ้นต้นมะขาม ก็คือตอนนี้อยู่บ้านเพื่อนเนาะอยู่บ้านใหม่ ก็คือเราจะ ขึ้นต้นมะขาม เราก็ต้องคอนเทนต์ป้าเออเราก็ต้องคอนเทนต์ป้าเดี๋ยวขึ้นต้นมะขามกันไปเอามะขาม โอเค แล้วกูจะขึ้นยังไง แล้วฉันจะขึ้นยังไงเหรอนี่กล้องไม่เห็นแล้ว เอ้ยแล้วฉันจะขึ้นยังไงอะ อ๋อแกมันยังไม่สุกโอ้ยนี่ไงสุกแล้ว เป็นการ วี เอส เอ็ม อาร์ ที่แบบไม่เห็นหน้าไม่เห็นตานะเว้ย เฮ้ยนี่สุกแล้วหวานปะ อืม หวานมาก น้ำเยอะมาก ไอ้ยน้ำทิ่ม โอ้ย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 น้ำน้ำ เออใครก็ได้ช่วยด้วยน้ำ อืม หวานอะ แต่น้ำเยอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำเกี้ยวน้ำเกี้ยว ทุกคนเห็นกูปะเห็นว่าอยู่ตรงนี้นะทำไมชีวิตกูต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยวะ เออปิด วิหวานมากจริง ยังไม่สุกก็หวาน ตอนนี้คือฉันกำลังเริ่มเปลี่ยนนะทุกคน มา ไป ฉันอยู่นี่นะจ๊ะเดี๋ยวฉันขยับกิ่งก่อน นี่ อะไร ผีลากอะไร <laughs> หลอกผีแล้วนะ
ได้เปล่าล่ะ
ได้จ้า
เอาฝักสุกๆนะ
โอเค จ้า เออไหนวะกล้อง อุ้ย หล่นบ่ละ ก็ช่ำอยู่นะคือแบบมาแซวแล้วก็ไปเลยมาช่ำโบะเลย เฮ้ยมันไม่มี เวรกรรม แกรู้สึกมันไม่มีเลยอ่ะ แกรู้สึกมันไม่มีเลยทำไงอ่ะ แกรู้สึกมันไม่มีเลย ไม่ไปไหน ไม่ไปไหน ไอ้ไม่หลอกฉันแล้ว ไอ้ไม่หลอกฉันแล้ว ไอ้ไม่หลอกฉันให้มาเก็บมะขามแล้ว ก็คือฝักสุกอยู่ไหน เฮ้ยนี่เจอแล้ว เฮ้ยเจอแล้ว
เป็นไรไหมไม่เป็นไร
กดปุ่มไวเลสเห็นปะ มันจะมีปุ่มอยู่ปุ่มล่างกดค้างให้ไฟมันสีเขียวไม่กระพริบ
ต้นมะขาม
อยู่นี่จ้า กดดิกดค้าง
ค้างแล้ว
ไฟกระพริบหรือไม่กระพริบสีเขียวอะ
ไม่กระพริบแล้ว
ไม่กระพริบโอเคนั่นแหละพี่ไม้ก็ติดกระพุดเลย
และอันนี้อะ
กดปุ่มปิด เออ มึงก็ถือกล้องลงมาถ่ายข้างล่างด้วยก็ได้ เอา
เอาไว้นั่นแหละ
ไม่ให้ทุกคนดูเลยแล้วว่ากูอยู่สภาพไหนตอนนี้
ต้องดูหรอก
ไม่มีจริงพี่ไม้ลองดูดิ
ต้องมีดิเธอ
ไม่มีเลยอะสุกอะ เออกระมุนกับการติดไวเลสช้ำ ผู้ใดวะ
<laughs>
กูจะตกบ่
ฮะ
เนี่ยไม่สุกเลย เนี่ยไม่มีลูก
เบื้องหลังเจ้าของช่องอยู่นู้น
ไม่มีลูกสุกเลยอ่ะ
มันเป็นลิง ขึ้นไปอะไรก็ไม่รู้
มะขามไง
โอเค เจอกันจ้า เต็มย่าแล้ว เบื้องหลังเจ้าของช่องอยู่บนต้นไม้จ้า
ทำอะไรจ๊ะ
ขึ้นไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ
มาอยู่ด้วยกันดิ
ไม่ใช่หนา ไม่ใช่หนา
เดี๋ยวเอาไปออกให้ดูนะ
เอ้ยแม่มึง
นั่น ช้ำ
<laughs>
ไม่กูไม่กูไม่ตัดกูไม่ดูเตียงออกด้วยเอาเข้าอย่างนั้นแหละ
อ๋อ มึงจะโดนนะ
ไม่เราคือมิตรกัน มิตรกับอาจารย์นะเพื่อนรัก
มิ <laughs>
นี่ทุกคนเจอฉันไหม แกฉันได้เยอะมากประมาณ สองขีด
นู้น เขาอยู่ข้างบนนู้น เขาขึ้นไปทำอะไรข้างบนก็ไม่รู้นะ
แกมาทางออกดิเดี๋ยวฉันจะออกทางออกละ
เขาทางตอกออกทางหน้าต่าง
ไม่ออกทางเดิม
<laughs> โอเค
เพราะว่าออกทางหน้าต่างน่าจะน่าจะเจ็บนิดนึง แล้วเรื่องพีคที่สุดกูขึ้นมายังไงอะ
มะขาม มะขามดกมาก
เออก็ชมไปอีกหนึ่งแมตช์ ชมมาหามตัวเองช่ำเลย
เจ้าของต้นมะขามอะทุกคน
โอ้ย
อ่าเบื้องหลังคือเจ้าของช่องจะตกนะทุกคน
ทุกคนเหนื่อยมากพี่ไม้
มันจะหามาก
มันจะห้ามอะโอ้ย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  โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ก็ไอเฮียมะขามนี่แหละ
ไม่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 เถาวัน
<laughs> พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดมันหนึ่งในน้ำใจคน
คืออะไรวะ กูแก่ซะเหลือเกินกูไม่รู้จัก
โบราณโบราณ
มึงโบราณกับกูอีกก่อนสามพันช่ำ มึงถ่ายอะไร ไม่ถ่ายปะ
ใช่อยู่
อ่ะ โอเคมึงพูดไปเลยกูจะเงียบให้
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอีเวนกรรมรองเท้าหล่นไปข้างนู้น
อีเวนกรรม <laughs> มีอีเวนกรรมด้วยเป็นไงล่ะ
แป๊บนึงนะ ฉันต้องเจ็บแน่นอนเลย ฉันลงทางนี้นะ โอ้ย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 มัน
โอ๊ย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 เจ็บ
มันเอวจะเคล็ดนะ
<laughs>
โอ้ยกระโดดยังไงอะกระโดดขาเดียวอะหน้าทิ่มแน่นอนเลย
กระโดดกระโดดอะไรล่ะ
เอ้ย เออขาหักเลยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดออก โอ้ยเลือด
คนคนที่เขาขับรถเป็นนั่นแหละ แฮ่
อ่ะใครก็ไม่รู้ว่ากบ ก็คือ
เหนื่อยไปหนึ่งแมตช์
กูจะพาดูรอบต้นมะขามก็คือว่ามะขามแม่คือดกมากแกดูดิ แต่ไม่ดก
ไม่สุก ยอมอย่ามาเข้า
มองไม่เห็น นี่นี่นี่มองไม่เห็น
เอามันทำแล้ว ฟ้องแม่แน่
ไม่ใช่นะ
ฟ้องแม่แน่
ไม่เป็นไรเราจะมาชิมให้ดูทุกคนคือ
อันนี้เหยียบเองก็คือกินเอง
ไม่ไม่เราเอาไปให้ผู้ใหญ่กินไม่ได้ไงเพราะว่า
เราเหยียบไปแล้ว
ใช่
จะแอบเหนื่อยทำไมอ่ะ
มันเหนื่อยจริงไหม
<laughs>
คือมะขาม
พี่ออฟฟังนั้นน่าจะสุกแต่มันเอาไม่ได้
หา
<laughs>
ก็คือเอ้ยถ่ายกูกันมา ก็คือมะขามคือหวานมากแค่นั้น ไม่มีความเปรี้ยวเลยคือแบบมึงคือแบบ กูกินข้างบนนะ ไอ้ก็คือเขียวแบบเขียวๆเลยอะก็ยังคือยังหวานอะ เพราะว่ามันคือ
มะขามหวาน
อืมโอเค มันเยอะไหม
และอีวีทเมื่อกี้นะตัดออก
อย่าบ้า มึงเก็บได้ขนาดนี้แค่นี้ อื้อหือ ย้อนปุ๊บอยู่เลยไปกินสามห้าสี่ฝาก อีเปรตนะ กองแม่ว่าเองได้น้อย
ฟ้องแม่แน่เองเยี่ยมมะขาม
ดูนู้น คือมันมีเยอะมากทุกคน
แต่มันไม่สามารถเก็บได้
มา เพราะว่ามัน
เพราะมันยังไม่สุก
โอ้โหสภาพ
แอบหน่อยนิดหน่อย แอบร้อนนิดนึง
ไปกลับบ้าน
ได้แค่นี้แหละวันหนึ่งเราอะ ชีวิตเราวันหนึ่งไม่มีอะไรมาก หาปีนต้นมะขามกระแดะไป
ก็คือว่าวันเนี้ยคือเราเอากำไรมาส่งเพื่อนเนาะแล้วคือเข้ามาบ้านเพื่อนแต่คิดว่าไม่คิดว่าจะหาคอนเทนต์ที่เราจะเออไปกินก๋วยเตี๋ยวกันอะไรอย่างนี้เนาะ อืมแต่สุดท้าย
จบที่ต้นมะขาม
ชำ ไปปะ ไปไหมกินไปไหม หวานมากอย่างเงี้ย น้องกินน้ำตาล
แล้วมันก็แย่ง
เน่แน่เน่มันได้กี่ปากมันแย่งนี่ แต่ก็จะหมดแล้วนะ นี่นี่ นี่เห็นปะคือเขียวนะแต่ลองกิน หวานมาก
ลองกินทุกวัน เขาเรียกว่าวัดน้ำวัดอะไรนะวัดน้ำตาลของมะขาม
หรอ
ใช่ แดกแมงไปแปะมันมีฝักกระต้อยเดียว แต่เราก็แอบเหนื่อยกันนิดหน่อยนะ แต่ก็เหมือนจะไม่แอบเลย
ก็คือว่าอยากจะรู้แบบแม่ใช้อะไรลดน้ำตาลหรอ น้ำตาลมะพร้าวเคี่ยว หวานไหม
หวานมาก
จริงคือแบบเม็ดเขียวก็คือหวานแต่คือแกะยากไง แต่อย่างนี้ก็คือเหมือน เหมือนขึ้นเชื้อรา
<laughs>
แต่อร่อย
มันไม่ขึ้น
แต่อร่อย
ยังหลักนึงง่อยอร่อย
ต้องขออภัยในความกินกระแดะนะเพราะว่าติดเหล็ก กูต้องกลับบ้าน เฮ้ยขับรถ ไม่เคยเห็นอะ เดี๋ยวกูเปลี่ยนกล้องหลังก่อนเดี๋ยว ไปดู react แม่กันว่าแม่จะทำหน้ายังไง เพื่อน
แม่ก็จะบอกว่าไปกันตั้งนานได้มาแค่นี้เหรอ
ก็คือฉ่ำอยู่ แม่ได้เยอะมาก แม่หลอกอ่ะ
<laughs>
มันไม่มีในสุกเลยแม่ เออ มาขโมยไปหมดแล้ว
สองฝัก กินป่ะ
อ๋อ
แม่ออบเดินเหยียบมะขาม ไม่ได้ฟ้องหรอก
แม่ไอ้ไม้ไม่ได้เอาทำอะไรเลยไม่ได้ถามปัก อุ๊ยยากัดฉัน
แล้วก็แย่งออฟกินด้วย
ดีนะนะ
ออฟเป็นวีดคนเดียวเลย รู้ถามมันว่าจะเสี่ยงเจ้าเจ้าทำไม
อยู่ข้างล่างกันดูมันวีดนะ โอ๊ยหั่นกล้องให้ใครเฮ้ยอีป๊อบแกกินไม่ได้
กินได้มันกินได้หมดแหละถ้ามันจะกิน
เออมา มาเล่นกล้อง
เบเบบูเบเบเบบู
มานั่งสาว นี่หนูได้มา
ไปเกือบชั่วโมงแล้วมาแค่เนี้ย
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก พุ่งไป
อาทิตย์หน้าแหละคุณจะสุกหมด
อาทิตย์หน้าค่อยมาไหม
อ่าช่ำอีกแล้ว
มาแล้วก็จะใช้มันปีนเหมือนเดิม
ได้ได้ได้ทักมา เสาร์อาทิตย์อะว่าง
ไก่ก็ไม่ได้กิน
เข้ามาขโมยตัด
ใช่ไหม
กินไปหมด ก็หนหุ้นเราไม่ได้ห่วงเขา
มาเดี๋ยวเมย์ออกให้
ไม่รักมากมันเอาเม็ดออกให้มา เอาเม็ดออกให้มาเม็ดออกให้เราดีกว่าเลย
ตุนเนี่ย
ตุนมันเละ อ่ะแกกินนี่ อ่ะ โอ๊ย แกกัดฉันทำไมดีๆเดี๋ยวจะคอเม็ดจุก อืมมาน้อยกินเม็ดมาใหญ่กินปอกเบือกช่ำเลย อันนี้แกกินไหมนี่ อุ้ยมาแกชอบกินเหรอ
ไม่ใช่มาเรา
อ้าว
มามาบ้านนู้น
อ๋อ
แต่มันอยู่นี่ เนี่ยมันมาเล่นกับอีเนี่ย อีเนี่ยเลิกกินไม่กินอะไรสักอย่างเนี่ย
เนาะ เห็นไหม เห็นไหม
มากินอาหาร
อย่ากัดกันไม่เอา ไม่เอาไม่กัดน้อง
กัดไอออฟนะ
ไม่เอา มากันมาไว้มันจะกัดกันแล้ว
มัน
เล่นกันประจำ
มันเล่นกันประจำ
อ๋อเหรอ
มันอีตุนมันห่วง
โอ๊ยทำยังไง
ทำอย่างนี้ไง
เหรออันนี้ออกทำไมมันน้อยเกินเหรอ
มันมันจะได้เท่ากันไง
โอ้อันนั้นอันยาวออก
ยาวก็เอาออกสั้นก็เอาออก
ฮะ
ชักเลย
ยาวก็เอาออกสั้นก็เอาออก ฟังทันไหม
สั้นเกินก็ออก
เออ
ยาวเกินก็เอาออก
เออ
อ๋อเอ้ยเราเอามาสักกำหนึ่งอยากลอง แล้วให้กำที่ใหญ่เลย
ไม่ใหญ่หรอกนิดเดียว
อ่าโอเค
เล็กกว่าเราอีกเนี่ยอืมอืม
นี่นี่นี่มาแทะ
เอาเชื่อแบบมันเข้าไปนอนในถุงปอรูปอได้ อีตัวเล็กอะ คลิปนี้คือเป็นโปรคลิปจบคลิป
อ่ะยิ้มหนึ่งสอง
อุบาททำเพื่ออะไร
เฮ้ยติดแม่ไปเปล่ากำลังข้างแข้งทาง
<laughs> แม่อะไรหรอก
กำลังข้างแข้งทางข้าดีจัง
ถ่ายแม่ตอนสวยแม่จะไม่ว่าเลย
มาเรามาทำกันทุกคน
กระแสเขา อะไรดังๆก็ทำ แม่ไม้ไม่นี้แหละ
อันนี้สั้น อันนี้อะไร
ไม่รู้
อ่ะชิบหายแล้ว
ยาวมันยาวอะยาว
อืมอ่ะยาวอยู่นี่สั้นอยู่นี่อ่ะ
ไม่แก้ฉันก็ทำเป็นอยู่นะ
อืม อืม
ไม่แก้เห็นพี่ต้นด้วย
จะก็เห็น
โอ้หยุดคลิปก่อนแป๊บนึงคุยเรื่องผู้ชายก่อน
อืม